แร็คคูนสายลับได้เวลาทำงาน ขโมย honeysuckle ขโมย honeysuckle ขโมย honeysuckle ขอให้ได้ดอกใหญ่ สายลับแร็คคูนไปไป honeysuckle honeysuckle ได้จริงด้วย แร็คคูนสายลับเก่งมาก มาแล้วมาแล้วดอกใหญ่ว่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นชนแล้วนะ honeysuckle honeysuckle ได้มาเพิ่มอีกแล้วทุกคน เย้เหลืออีกสองตัว ขอให้ได้ honeysuckle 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 สามดอกแล้ว แล้วก็ตัวสุดท้าย honeysuckle สี่ดอกจุๆไปสิครับ สายลับแร็คคูนทำดี honeysuckle ลูกรักของใบ ไปดูดอกกับราคามันดีกว่าค่ะ ทุกคนโอ้โหใหญ่ว่ะปลูกไงให้ได้แบบนี้เนี่ย แต่ที่รู้ๆ ตอนนี้ใบมีสี่ดอกในกระเป๋านะ ไปลองดูราคากันดีกว่าค่ะ ดูสิว่าจะได้เท่าไหร่ ดอกใหญ่แบบนี้รวยแล้ว โอ้โห โอ้โห ขอบคุณและคุณสายลับจุ๊บหมัว